เขาว่ากันว่าการเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟัง สามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ เราก็เลยชอบเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังเหมือนกัน และตัวช่วยที่ช่วยให้ต้นไม้เพลิดเพลินกับเพลงของเราก็คือเจ้าตัวนี้เลย Edifier MP แปดสิบห้า ลำโพงบลูทูธพกพาขนาดเล็ก มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ในตัว อายุการใช้งานแบตเตอรี่นานถึง แปด ชั่วโมง ใช้งานง่ายด้วยแผงควบคุมเต็มรูปแบบ น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ กรัม พร้อมสายคล้อง สาย ยู เอส บี และคู่มือด้วย เชื่อมต่อง่ายๆด้วยบลูทูธ บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แอปพลิเคชันเชื่อมต่อ Edifier รองรับการตั้งค่า อี คิว กระทัดรัดและน้ำหนักเบา พกพาได้ทุกที่ไม่ว่าจะทำงานหรือไปท่องเที่ยว เลือกเอฟเฟกต์เสียงในแอปได้ถึง สี่ แบบ นั่นคือเพลง เกม เสียง และการตั้งค่าด้วยตัวเอง สามารถเพลิดเพลินกับเสียงที่ผ่อนคลายผ่านแอปได้อีกด้วย คุณภาพเสียงดีเยี่ยม การออกแบบที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงคุณภาพด้วยไดรเวอร์ สี่สิบ มิลลิเมตร ตอนนี้เขามีโค้ดพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ เมื่อซื้อผ่าน Lazada ขั้นต่ำ หกร้อยยี่สิบแปด บาท ลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งร้อย บาท เก็บโค้ดได้ตามลิงก์ที่แปะไว้เลยจ้า